ดีค่ะ วันนี้จะมาทอด ปลาร้าปลาร้าปลาจีนใช่
ปลาร้าปลาจีนเหรอนี่หกสิบเก้าบาทนะฮะ
เยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักครู่หนึ่งนี่ นี่คือถุงหนึ่งเหรอ
ถุงหนึ่งค่ะ
แต่สามชิ้นใหญ่ๆ
สี่สี่
สี่ชิ้นใหญ่ๆเลยดูดิ
ใช่
หืม รอน้ำมันร้อนสักครู่นะฮะ อ่า นี่นะฮะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็มาลองกัน น้ำมันประมาณนี้นะฮะ วิธีทำนะฮะ ดูวิธีทำมาได้เลยนะฮะ อ่า นี่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ ไม่ต้องร้อนมากหรือหรือร้อนเลย
ก็ต้องร้อนเลยให้น้ำมันร้อนเลยอ่ะ
ร้อนเดือดเลยนะฮะ แล้วค่อยใส่เข้าไปนี่นะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็รอให้มันเหลืองให้มันดูกรอบก่อนเนาะ
ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับพี่ๆ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่แจ็คเองก็จะทานนะคะ ปลานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นปลาทอดนะคะ อันนี้คือหกสิบเก้าบาท
อันนี้คือ
เดี๋ยว
เต็มเต็มถุง
อันนี้คือหกสิบเก้าบาท ขอดูตัวอย่างถุงด้วยค่ะ
เต็มถุง
ได้ค่ะ
น้องกี้ขา คือดูดิ
อืม
นี่คือเอาไปทอดนานไหมคะ น้องต้องบอกวิธีการทอดด้วยจ้ะ
ไม่นานค่ะมันมัน
อ่ามีมีต้นคลิปมีวิธีการทอดอยู่นะฮะ
ใช่ เราต้องดูว่าเราชอบเหลืองแบบไหน
คือมันเป็นแบบนี้นะคะมันเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้
นี่นะฮะสี่ชิ้นแน่นๆ ออกมาสวยๆแบบนี้เลยเนี่ย
หกสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
นี่คือปลาร้าปลาปลาร้าปลาจีนทอดแบบนี้เลยนะคะ แล้วทอดออกมาเป็นแบบนี้
อืม
วันนี้พี่แจ็คซื้อปลาร้าปลาจีนอันนึงนะคะ มาทอดด้วยกันกี้มาโซโล่ มาเลย
อืม
กี้มา
ค่ะพี่จะ
มา นี่ข้าวนี่ อร่อยว่ะ อร่อยกว่าวันนั้นอ่ะ
อร่อย
<laughs> เนื้อแน่นอันนี้เป็นชิ้นเนื้อมาก อันนั้นเป็นจะออกมันเยอะ วันนั้นมันจะเยอะ
ใช่ ไอ้แบงค์วันนี้วันนี้อร่อยกว่าวันนั้น
อ่ะน้องแบงค์
อ่ะมานี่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 
ไม่ไม่ผมถ่ายอยู่ผมถ่ายอยู่
ก็กินไปสิ ชิ้นเนื้อมากเลย
ใช่ อันนี้เนื้อจะเยอะ
อือหือ
เอานี่ให้ดูนะนี่พี่กี้ชิ้นชิ้นประมาณนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ร้อน อืม
นี่อร่อยอ่ะ
อร่อยกว่าวันนั้นอีกเนาะวันนั้นวันนั้นผมสำหรับผมนะวันนั้นผมว่าอร่อย
อร่อย อร่อยแล้วเนาะแต่อันนั้นมันจะเป็นมันเยอะ
เพราะว่า ผมชอบกินมันเหมือนมันแซลมอนเหมือนท้องแซลมอนอ่ะผม
อ๋อกรอบอืม
อันนี้เลยแหละ อ๋อ เธอชอบอันนั้น
ผมใช่ผมว่า
เพจพี่ชอบอันนี้ว่ะ
ไม่แต่ผมยังไม่ได้ลองกินอัน
นี่เนื้อเยอะ
อันนี้เนื้อเยอะมากเลย
นี้ไง ผมอาจจะชอบอันนี้ก็ได้ยังไม่รู้เลย
เนี่ย อันนี้เนื้อเยอะมาก
แต่ถ้าบีบน้ำมะนาวถ้าคนชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเยอะๆได้
อืม
แต่วันนี้มันดูน่าน่าทานกว่า
บอลมาถ่ายคลิปให้แบงค์กินข้าวให้ดูหน่อย อืม
อ่านี่นะฮะ
อันนี้เนื้อปลาจะแน่น
อ๋อ
นี่นะพี่พี่ดูดูนี่มันมันดูแน่นกว่านะ
อืม
นี่นะฮะนี่ขออีกทีหนึ่งขออีกคำหนึ่งพี่แจ็ค
พี่ทูนประจำมาแล้วครับ หาเลยครับ ประจำประจำ
จัด
อืม เป็นไงครับ
กินจั่วๆไข่ปากเลยแล้วก็มาขยับกล้องให้พี่นิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวกลาง
อ่ะแบงค์ขยับอ่ะแบงค์มาตรงนี้บอลยืนถือนู่น
ไม่บอลมา บอลมาถือกัน
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ขยับกล้องให้แป๊บนึง
อืม
พี่
โน้มลงมาเลยโอเคครับแบงค์มา มาเลยมาดูปลา หกสิบเก้าบาท มาแบงค์มา หกสิบเก้าบาท
จริงก็ลองผมถ่ายเสร็จแล้วค่อยค่อยลองก็ได้
มึงมานี่มึงมานี่เลยมึงมาไอ้แบงค์เอาหน้ากากออกก็ได้นะ เพราะว่ามันเอาใส่กางเกงไว้มา มาดูใกล้ๆเลย
มัน
เนี่ยกูกินอย่างนี้เลยอ่ะ
น่าจะอร่อยกว่าวันเนี้ยมันเป็นชิ้น
เนื้อแน่นวันเนี้ย
เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาชิ้นยังไงของแบงค์อะเอาเอาชิ้นนี้ไหม
ไม่ไม่นี่นี่ นี่ผมขอลองก่อน
เอาแหมอีดอกอยากกินมันแต่ว่าหยิบแห้งคนอยากกินแห้งมันก็หยิบนี่อ่ะหยิบมันๆนี่นี่
นี่ไง
อ่ะ
ให้ลองอันนี้ก่อนลองอันนี้หนึ่ง นี่เลย นี่นะฮะ
มันเป็นยังไงบ้าง
อืม
อันนี้นี่แบงค์แบงค์นี่
เอาถ้วยเล็กมาใส่เลยพี่กี้
อันนี้นี่อีกอันหนึ่ง
อืม
วันนี้มันอยากกิน
เหมือนปลาแดดเดียวก็เหมือนเนาะ
มันเหมือนปลาแดดเดียวก็เหมือนนะเว้ย
ใช่
อืม
หกสิบเก้าบาท
ใส่หอมแดงไปอย่างนี้เลยนะนี่
อืม
อย่างนี้เลย
อืม
อืม
กินนี้กินนี่ด้วย กินไหมปกติอ่ะ ไม่กิน
ไม่เคยกินครับ
ยัดปากเคี้ยว อ่ะแบ่งไปครึ่งนึงกินด้วยนิดนึงเก็บผักนิดนึงอร่อย
อืม อร่อย
อร่อย
เอามะเขือไปได้นะนิดนึงอ่ะอืม อันนี้นี่นี่ไอชิ้นปลานี่ไอชิ้นมันนี่
อืม อิ่มไหมเนี่ยดูแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เยอะนะหกสิบเก้าบาท
อืม อืม
อร่อยไปอีดอก
แน่นแน่น
ไม่ติดกระถุง นี่มึงหิวจริงแล้วเนี่ย เฮียเนี่ย
อืม
อร่อยใช่ไหม
โอเคไม่โอเค
กินกับหอมแดงหวาน
เออ
อืม
มันมันไม่หยิบเนื้อวะ
นี่นี่มัน
อืมไอ้แบงค์เอ้ยมึงอีดอก
หนังหนัง กรอบกรอบ อืม เอาเหลียวครึ่งถุงแล้วว่ะ
แบงค์แบงค์ไปแป๊บนึงนะ มึงเอาหางนี่นะหางนี่อันนึงนี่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 ตัวนี้ตัวนี้มันนี่
ระวังก้างนะ
มัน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 
นี่ไงอืม
นี่ตรงมันมันมันเนี่ย อืม
หกสิบเก้าบาท แบงค์บอกมันมันเนี่ยเอามาเลย
นี่เหมือนท้องเหมือนท้องปลาเนี่ยก็อร่อยที่พี่แจ็คเคยทอด
มันอร่อยนะจี้กี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ท้องปลาก็มีนะฮะท้องปลาทอดเหลือก็มีนะเจ็ดสิบบาทป่ะ
ท้องท้องปลาส้มเจ็ดสิบห้าไหมเจ็ด
อ่ะ
ถ้าเป็นพี่นะพี่ซื้อไปปนกัน
สิบห้า ใช่
พี่จะทอดปนเอา
อร่อย
ทอดรวมได้ทอดได้เลย
อืมอืม นี่คือมันมันเลยล้วนๆเลย
ท้องปลาเหลือแค่สามถุง
อืม
ใช่ค่ะใช่ ปลาใหญ่เหลืออีกแค่ถุงหรือสองถุงเพราะว่าเมื่อคืนขายได้อีกค่ะ
สาม อ๋อมีคนเอาไปแล้วเหลือสองถุงอัน
ค่ะ
อือหือ
บอกแล้วคุ้มอันเนี้ย
พูดเลยคำเดียวสั้นๆว่า หกสิบเก้าบาท อย่าเสียดายเงินค่ะ บ๊ายบายค่ะ